มิ้น
สวัสดีค่ะ
อ่ะมะลิ โจ๊กให้คุณ เออ นั่นแหละนั่นแหละทำนี้
คุณ
ร้อนๆค่ะ โจ๊กข้าวโพดอ่อน
คุณ คุณ
มิ้น
เดี๋ยว ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวออกมาคุยด้วยค่ะ ทานโจ๊กสิคะเดี๋ยวเย็นหมด
เดี๋ยวก่อนสิมิ้น คุณ
คุณละ ไหนว่าคุณป่วยลุกไม่ขึ้น อ๋อ เรื่องว่าได้พยาบาลดีคะ ถึงได้หายเร็วอ่ะ
คุณรักคุยกับแขกเถอะค่ะ ขอตัวกันนะคะ
ฉันไม่ใช่แขก ฉันเป็น เมียเธอก็ทราบ
เหรอคะ
นี่ คุณมาทำไมอะฮะ
มาเพื่อดูให้เห็นกับตาน่ะสิคะ ว่าพวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่
อะไรของคุณมันคืออะไร
นี่คุณหยุดเล่นลิ้นสักทีหนึ่ง ไหนคุณบอกว่าคุณสิ้นสุดกับเขาแล้วไง สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออ ดิฉันทราบว่าคุณระป่วยไม่สบายมากก็เลยมาเยี่ยมอะค่ะ
ก็เขาป่วยนี่
เออค่ะเออมะลิมะลิเอ้ยเอาน้ำเอาท่ามาให้แขกสิจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
เออไม่ต้องนะ นี่คุณบุตร ผมว่าไปบ้านนู้นดีกว่านะบ้านนี้ก็จะกินข้าวกัน
ไม่ต้องวุ่นวายหรอกค่ะ บุตรไม่ใช่ใครที่ไหน
งั้น งั้นเชิญนั่งสิจ๊ะหนูจ้ะเชิญนั่งจ้ะหนู
ผมว่าไปบ้านโน้นดีกว่านะ
เอ๊ะคุณละนี่ยังไงนะก็คุณแม่เพิ่งบอกให้บุตรอยู่ที่นี่หยกหยกนะคะ
ถ้าคุณจะอยู่ที่นี่นะก็อยู่คนเดียวนะแต่ผมจะไป
คุณละคุณละคะ
คุณต้องยุ่งไม่เข้าเรื่องเลย
มีอะไรให้ผมหายก่อนแล้วก็พูดกันได้ไหม
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ คุณเองนั่นแหละที่เดือดร้อนไป คงคิดไม่ถึงละสิว่าฉันจะมาน่ะ
ผมไม่มีอะไรจะอธิบายนะผมไม่สบายมากปวดหัว สมองแทบไม่สั่งงานอยู่แล้ว คุณกลับไปเถอะปะ
ไม่ ไหนๆฉันก็มาแล้ว ก็พูดกันให้รู้เรื่องสิ คุณพ่อคุณแม่คุณจะได้รับรู้ด้วย
คุณจะพูดอะไรอ่ะ
ก็เรื่องของเรานะสิ ให้เมียคุณก็พูดมาเลยว่าจะเซ็นใบหย่าให้เมื่อไหร่ ผู้ใหญ่จะได้เป็นพยาน
ไม่นะ ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าเรื่องนี้ผมจะจัดการเอง
จัดการเองเหรอ ด้วยวิธีที่ฉันเห็นตามตาเมื่อกี้เนี่ยเหรอ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงกะโหลกโล่งอย่างที่พวกคุณเคยมีความสัมพันธ์ด้วยหรอกนะ กรุณาพูดความจริงกับฉันหน่อย
ผมไม่มีอะไรจะพูดทั้งนั้นนะ
ก็ดี ฉันจะไปพูดกับมันเอง
นี่อย่านะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเราสองคนคนอื่นเขาไม่เกี่ยวข้องด้วยนะ คุณอย่าทำให้คนอื่นเขาต้องเดือดร้อนเลยผมขอร้องเถอะ
อ๋อ คุณกลัวเขาจะเดือดร้อนเหรอ แล้วฉันล่ะ คุณเคยนึกถึงจิตใจฉันบ้างไหม ทุกวันเนี่ย ฉันสู้นาใครเขาได้บ้าง ทั้งที่บ้านที่ทำงาน ทุกคน จ้องที่จะเหยียบย่ำฉัน แล้วก็คิดว่า คุณไม่ได้จริงจังกับฉัน ยิ่งถ้าเขารู้ว่าฉันมีเด็ก เขาคงหัวเราะเยาะฉันตายแน่ๆเลย
ก็คุณเคยบอกผมไงว่าคุณไม่แคร์คนอื่นใช่เปล่า
คุณล่ะคุณมาอย่างเงี้ยไม่ว่าคุณจะไปคุณจะไม่ชอบได้ไหม ใช่ไหม
นี่ คุณหยุดสักทีพอสักทีนะ หยุดสักทีนะ
แล้วคุณจะยัง คุณบอกฉันมา คุณจะยังไง เอายังไง
หนูมิ้น ความจริงหนูมิ้นไม่ต้องไปก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณละเขาคงจะจัดการไม่ให้มาวุ่นวายได้หรอก
มิ้นไม่อยากให้เขาเข้าใจผิดค่ะ แค่นี้ก็นับว่ายุ่งยากมากแล้วล่ะค่ะ
นายว่าถ้าเขารักคุณระจริงเนี่ยนะ เขาต้องยอมอะไรอะไรคุณระได้บ้างสิคะ
ผู้หญิง ไม่ให้เหตุผลกับความรักหรอกค่ะ
โอ้เกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินนะ เมียหลวงแก้ตัวแทนเมียน้อย <laughs> ทำไมตอน ฉันหนุ่มๆเนี่ยนะ ทำไมถึงไม่เคยเจออย่างนี้บ้างเนาะ
พ่อคะ นี่มันกำลังหน้าสิวหน้าขวานอยู่นะคะพ่อก็พูดเล่นอยู่ได้
อ้าวคุณพาก็ ใช่ผมพูดอะไรดีกว่านี้ได้อะ เอางี้ มิ้นไปเดี๋ยวพ่อไปเป็นเพื่อนเองไป
แต่คุณพ่อยังทานไม่ เนี่ยค่ะ
ไม่เป็นไร พ่อกินไม่ลงละ อ่ะ เนี่ยละ จะออกไปไหนอ่ะ
จะออกไปข้างนอกหน่อยฮะ
อะไรกันคะคุณละ คุณละไม่สบายนะคะจะออกไปข้างนอกเหรอคะ
เดี๋ยวมานะ
เวรกรรมแท้ๆนะคะคุณ ดูสิคะยืนยังยืนไม่อยู่อยู่แล้วนะคะยังจะต้องมาลากกันออกไปอีก
ก็ กรรม กรรมอย่างที่คุณพาว่า